โอ๊ย อะไรอีกวันเนี้ย
คุณ ผมขอโทษ เป็นไรไหมครับ
ก็ลองมองกระจกดูสิ ดูสารรูปตัวเองดู เสื้อก็เปื้อน หน้าผมก็รกรุงรัง ใช้กระเป๋าก็กิ๊กก๊อก
แต่งหน้าแต่งตาแบบนี้ จะไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าจะไปทำงานซ่องกันแน่คะ
แกนางคนนั้นน่ะที่ฉันไปเจอมาในห้องน้ำอ่ะ เงียบๆนะอย่าให้มันรู้ว่าเราเมานางอยู่
ฮะ เก้าโมงแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ทำไมเธอนอนขี้เศร้าแบบนี้เนี่ยมิ้น จะทันไปสัมภาษณ์งานไหมเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอลูก
โอ๊ยแม่ หนูให้แม่ปลุกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
แม่ลืมแม่ทำกับข้าวเพลินไปหน่อย
ไม่รู้แหละถ้าวันนี้หนูไม่ทันไปสัมภาษณ์งานแม่ต้องรับผิดชอบ
ลูกคนนี้นะ ขี้วีนขี้โมโหเหมือนพ่อไม่มีผิด
โอ๊ย อะไรอีกวันเนี้ย
คุณ ผมขอโทษ เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วคุณล่ะคะเป็นไรมากไหม
ผมไม่เป็นไรครับ เอ่อแต่เสื้อคุณมัน
เสื้อก็เลอะหมดแล้วจะไปสัมภาษณ์งานยังไงวะ คุณยังมีหน้ามาหัวเราะอะไรอีก
เอา ก็สัมภาษณ์งานเขาไม่ได้ดูกันที่เสื้อผ้านี่ เขาดูกันที่ความสามารถต่างหากคุณ
งานนี้มันสำคัญกับฉันมากฉันเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูอ่ะคุณไม่ใช่ฉัน คุณจะไปรู้อะไร ขอตัวฉันสายแล้ว เหลือเวลาอีกสิบนาทีค่อยยังชั่วหน่อย
คุณมิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าบริษัทของเราเนี่ยเข้มงวดเรื่องเวลาคราวหน้าเนี่ยให้มาก่อนเวลานะคะ
ขอโทษจริงๆนะคะพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะคุณพอรู้ไหมคะว่าห้องน้ำไปทางไหนคะ
ตรงไปซ้ายมือค่ะ ถ้าเสร็จแล้วให้ไปรอด้านบนนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
เด็กสมัยนี้ชอบมาสายกันจริงๆเลย แล้วคุณเต๋อจะรับเข้าทำงานหรอกนะ
ฉันว่าเธอกลับบ้านไปดีกว่ามั้ง สัมภาษณ์งานยังไงก็คงไม่ผ่านน่ะ
คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันสัมภาษณ์งานไม่ผ่าน
รู้ได้ไงน่ะหรอ ก็ลองมองกระจกดูสิดูสารรูปตัวเองดู เสื้อก็เปื้อนหน้าผมก็รกรุงรัง ใช้กระเป๋าก็กิ๊กก๊อกไม่มีของแบรนด์เนมสักชิ้น คิดหรอว่าจะสัมภาษณ์งานผ่านไม่มีทางหรอกอย่า
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะก็เห็นเป็นแค่น้องใหม่อ่ะก็เลยแค่เตือน
แต่ฉันก็อยากจะบอกคุณนะคะ ถึงวันนี้ฉันต้องแก้ผ้า แต่ฉันก็จะสัมภาษณ์งานให้ได้ คุณเป็นหัวหน้างานเหรอคะ ถึงว่าฉันไม่ผ่านงาน ว่าแต่คุณเนี่ยแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้ จะไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าจะไปทำงานซ่องกันแน่คะ ปากหมาแบบคุณเนี่ย ฉันว่าไม่ผ่านแน่ค่ะ ขอตัวนะคะ
ฝากไว้ก่อนเถอะแก แกไอ้นางคนนั้นน่ะที่ฉันไปเจอมาในห้องน้ำอ่ะ เงียบๆนะอย่าให้มันรู้ว่าเราเมานางอยู่ แหมๆก็นึกว่าใครที่แท้ก็นักศึกษาหน้าใหม่ นึกว่าหนีห่างจุกตูดไปซะละ
นั่นน่ะสิแก ดูสภาพมาสิจนก็จนถ้าเป็นฉันนะ ฉันเจียมเนื้อเจียมตัวไปแล้วของแบรนด์เนมไม่มีสักชิ้นดูสิ
ถ้าผมมาสารรูปแบบนี้นะ ยอมตายดีกว่าใช่ไหมทุกคน
เชิญคุณมิ้นสัมภาษณ์ที่ห้องค่ะ
ได้ค่ะ
ผ่านไม่ผ่านแล้วแก
สวัสดีค่ะ เอ้า นี่คุณ
ใช่ผมเอง เรื่องเมื่อเช้าผมต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูจะไปกล้าโกรธหัวหน้าหนูได้ยังไงคะ
เชิญนั่งก่อน
เออหนูชื่อมิ้นนะคะ
เมื่อเช้านี่คุณยังยืนด่าผมอยู่เลยคุณมิ้น แต่ไม่เป็นไร ผมขอดูประวัติคุณหน่อย
ค่ะ นี่นะคะ
อืม เกรดเฉลี่ยของคุณสูงมากเลยนะ ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอคุณ หนูก็แค่อยากทำผลการเรียนดีๆให้พ่อกับแม่เท่านั้นแหละ
โอเค ผมให้คุณผ่านแล้วกัน คุณเลขาครับ ช่วยไล่พวกข้างนอกออกไปให้หน่อยครับ ผมได้คนงานแล้ว
ได้ค่ะหัวหน้า
หัวหน้าจะให้หนูเข้าทำงานจริงๆเหรอคะ ทำไมมันง่ายจังคะ
ก็ผมเคยบอกกับคุณแล้วไง การสัมภาษณ์งานเนี่ยไม่ได้ดูกันที่หน้าตาหรือการแต่งตัว เขาดูกันที่ความสามารถต่างหาก และผมก็ไม่ชอบไอ้พวกข้างนอกนั่นด้วย พวกที่ชอบดูถูกคนอ่ะ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะหัวหน้า ขอบคุณจริงๆค่ะ
นี่แก ทำไมอีนางนั่นเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์นานอย่างวะ หรือว่ามันจะผ่านไปแล้ววะ
โอ้ยแกมันจะไปผ่านอะไรล่ะดูสารรูปมันสินี่ก็หมาตกน้ำถ้าเขารับมันเข้าทำงานนะก็คงใช้ตาตุ่มมองแล้วแหละแก
นั่นน่ะสิแกเนาะ
อ๋อถึงคิวฉันสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วค่ะ เพราะบริษัทของเราได้รับพนักงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไปได้ยังไงอะ หัวหน้าของคุณรับอีนางนั่นเข้าทำงานแล้วเหรอ ฉันทั้งสวยแล้วก็ดูดีกว่าโปรไฟล์ก็เลิศจบก็สูงทำไมถึงไม่รับฉันเข้าทำงานน่ะ ฉันต้องไปคุยกับหัวหน้างานของคุณให้รู้เรื่อง
แพลว ใจเย็นก่อนสิแก เออคุณคะ คือที่เพื่อนฉันพูดอ่ะ ฉันก็เห็นด้วยนะคะ ทำไมพวกคุณถึงรับคนต่ำๆแบบนี้เข้าทำงานด้วยล่ะ
ก็เพราะพวกคุณมองโลกในแง่ร้ายแบบนี้ไงคะ เลยไม่มีใครอยากร่วมงานกับพวกคุณ หัดมองโลกใหม่นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คนเราเนี่ยต้องมองกันที่ความสามารถสิคะ อ๋อ คุณอย่าคิดนะ ว่าฉันเนี่ยไม่เห็นในการกระทำของคุณในเมื่อกี้เนี่ย ฉันเห็นหมดค่ะ เชิญคุณหอบกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมๆของคุณเนี่ยกลับไปได้แล้วค่ะ เชิญ
แล้วจะประกาศหาคนทำซากอะไรอ่ะแล้วทำไมไม่อัญเชิญอีนางนั่นเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่คุณต้องการเลยล่ะฉันต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเติมน้ำมันรถเพื่อมารอสัมภาษณ์งานก็ไม่ได้ คอยดูนะจะสาปแช่งให้บริษัทแกล่มจม
อุ้ยชุดใหญ่เลย เออคุณคะ ฉันต้อง ขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ คือที่คุณพูดอ่ะก็ถูกต้องนะคะ เราไม่ควรมองคนที่ภายนอกจริงๆด้วย
ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคิดน้อยไป ไม่คิดว่าคำพูดบางคำจะทำร้ายจิตใจคุณขนาดนี้ครับ
คิดได้ก็ดีแล้วค่ะ ก่อนจะพูดอะไรเนี่ยก็ควรจะคิดให้ดีๆก่อนนะคะ เคยได้ยินสุภาษิตไทยที่ว่าหมอปลา ตายเพราะปากไหมคะ ฉันหวังว่าคุณสองคนเนี่ยจะสำนึกผิดได้จริงๆนะคะ และอย่าไปทำกิริยามารยาทต่ำๆแบบนี้กับบริษัทที่ไหนอีกล่ะ
ค่ะ
ครับ